บิ๊กซีช้อปปิ้งออนไลน์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยในแพ็กเกจ สามG ของแต่ละค่ายบ้างไหมคะว่าสมัครแพ็กเกจ สามG แบบ Unlimit หรือว่าแบบไม่จำกัด ก็นึกว่าใช้ได้แบบไม่อั้น แต่ทำไมใช้ใช้ไปไงความเร็วกลับลดลง วันนี้มาหาคำตอบกันนะคะ ก่อนอื่นขอเท้าความกลับไปก่อนในสมัยที่เรายังมีใช้เพียงแค่ Edge เราก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือกันน้อยนะคะ อาจจะด้วยความเร็วอืดเกินจะทนก็ได้ แถมพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ยังไม่ฮิต สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็ยังไม่แพร่หลาย การใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ยังคิดราคากันเป็นนาที แต่เมื่อมีการทดลองให้บริการ สามG แบบกระเบียดกระเสียนบนคลื่นความถี่เดิม ก็มีผู้ใช้บางคนค่ะนำระบบ สามG แบบไม่จำกัดนี่แหละ ไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างผิดวัตถุประสงค์ เช่นไปดาวน์โหลด BitTorrent ซึ่งก็มีการรับส่งข้อมูลปริมาณมากตลอดเวลา ก็เลยทำให้คนอื่นใช้งานได้ช้ากว่าเดิม เพราะว่าถูกแย่งแบนด์วิดต์นั่นเองค่ะ ทางค่ายผู้ให้บริการก็เลยจำเป็นที่ต้องกำหนดข้อจำกัดความเร็วในการใช้งาน Data หรือว่า Fair Usage Policy ขึ้นมา โดยมีเงื่อนไขนะคะว่าเมื่อใช้งานครบตามปริมาณที่กำหนดแล้วยังสามารถใช้งาน สามG ได้ โดยไม่เสียค่าบริการเพิ่ม เพียงแต่จะต้องถูกปรับลดความเร็วลงนั่นเองค่ะ เรื่องนี้บางคนก็บ่นๆนะคะว่าไม่ค่อยจะแฟร์เลย เพราะว่าบางครั้งก็ปรับลดความเร็วลงจนกระทั่งช้ากว่า Edge ด้วยซ้ำ ก็เลยต้องรอดูนะคะว่าเมื่อประมูลคลื่น สามG ความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์แล้วอะไรๆจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ และเพื่อให้การใช้งาน Data ไม่เกินลิมิตจนถูกปรับลดความเร็วลงในกรณีที่เราซื้อแพ็กเกจแบบไม่จำกัดเนี่ยนะคะ หรือไม่ก็ช่วยประหยัดค่าเน็ตและไม่เปลืองเมกกรณีที่เป็นแพ็กเกจแบบอื่นๆ ถ้าอยู่ในที่ที่มีบริการ Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi ต่อเน็ตแทน สามG แล้วก็ควรรู้วิธีปิด สามG เพื่อป้องกันเน็ตรั่วด้วยนะคะ การเลือกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตให้เหมาะสมก็ช่วยประหยัดเงินได้ ซึ่งผู้ให้บริการแต่ละค่ายก็มี Data Calculator เอาไว้ช่วยประมาณการใช้งานของคุณค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาเก็บตกงาน Yangon ICT Fair สองพันสิบสอง ที่พม่า ซึ่งครั้งก่อนก็ดูพริตตี้ไปแล้ว ดูฮาร์ดแวร์ไปแล้ว วันนี้มาดูซอฟต์แวร์กันบ้างนะคะสำหรับตลาดซอฟต์แวร์ในพม่าเนี่ยนะคะ พวกซอฟต์แวร์ที่มาออกงานกันก็มีไม่มากนักค่ะ ส่วนใหญ่เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำโดยบริษัทในพม่าเอง โดยเน้นด้านบัญชีและระบบงานคลังสินค้าค่ะ ส่วนตลาดเกมออนไลน์ในพม่าเนี่ยค่อนข้างจะฮิตในหมู่วัยรุ่นทีเดียวนะคะ วัยรุ่นจำนวนมากเนี่ยเขามางานนี้เพื่อมานั่งเล่นเกมเลยล่ะค่ะ แล้วก็พูดถึง Wi-Fi ที่งานไอทีบ้านเรามักจะมีให้ใช้กันทั่วงาน แต่ที่นี่นะคะเดินทั้งงานมี Wi-Fi แค่จุดเดียวค่ะ คือบริเวณบูธของบริษัท Networking ที่มาออกบูธนั่นแหละค่ะ แต่ว่า speed เนี่ยก็ไม่ได้เร็วอย่างใจนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสังเกตค่ะ ถึงแม้ว่าการใช้งาน Data บนมือถือจะยังไม่พร้อม ส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือแค่โทรออกรับสาย แล้วก็มีผู้ให้บริการแค่เจ้าเดียว แต่ว่าคนพม่าเนี่ยเขาถือ iPhone กับ Samsung Galaxy กันเต็มเมืองแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าหากโครงสร้างพื้นฐานของเขาพร้อมเมื่อไหร่ ชาวพม่าเขาก็พร้อมลุยเมื่อนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ทุกอังคารพฤหัส สวัสดีค่ะ